ปิดท้ายสักนิดหนึ่ง เมื่อวานนี้ 7 โมงเช้า ตำรวจปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์บุกทลายแก๊งขอทานกัมพูชาเด็กเล็กเพียบอุปกรณ์พร้อมทั้งแก้วทั้งขัน อุ้มเด็กไปตะเวนนั่งขอทานรายได้เนี่ยรายได้ดีนะ300 ถึง 1,000 บาทต่อวัน จุดแรกที่ไปตรวจค้นเนี่ยเป็นสุขุมวิทพัทยา 7 ที่นาเกลือบางละมุง บ้านปู่เป็นเพิงสังกะสีมีรั้วรอบ จุดนี้เนี่ยพบหญิงกัมพูชา1คน แล้วก็เด็ก5คนอายุขวบถึง8 1 ถึง 8 ขวบ หลังที่2
พบชาวกัมพูชาเป็นผู้ชาย1คนหญิง1คนนะคะมีเด็กอีก2คนค่ะ
แล้วก็ไปตรวจอีกจุดหนึ่งที่บ้านพรพิมลในซอยนาเกลือ 14 นะ
เป็นทาวน์โฮม2ชั้น2หลังนะคะก็มีครอบครัวชาวกัมพูชาอยู่รวมกันเป็นผู้ใหญ่16คนเด็กอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง8ขวบ11คนแล้วก็เจออุปกรณ์ที่ใช้ในการขอทานเป็นแก้วเป็นขันเป็นเหรียญจำนวนมากค่ะ
รวมทั้งหมดจากการปฏิบัติการเมื่อวานนี้ พบชาวกัมพูชาเป็นผู้ใหญ่ 19
เด็ก18คนรวมทั้งหมด37คนค่ะ
นี่ท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่แสดงหมายค้นหมายจับ แล้วหนึ่งในนั้นทราบชื่อในโออายุ 27 ปีให้การว่าไม่ได้มีอาชีพขอทานหรอก
ทำงานในโรงแรมแห่งหนึ่งก็ไม่ต้องใช้เอกสารใดๆเล่าด้วยว่าหลังจากที่กลุ่มขอทานหาเงินมาได้บางคนจะเอามาเล่นไพ่กันเบื้องต้นได้รับการเปิดเผยนะคะว่าขอทานกลุ่มนี้ลักลอบเข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายตามช่องทางต่างๆแล้วจะอุ้มเด็กไปนั่งตามจุดต่างๆที่มีนักท่องเที่ยวเยอะนั่งขอทานรายได้ดีค่ะไม่ต่ำกว่า 300 ถึง 1,000 บาทต่อวัน
นี่ท่านผู้ชม เราต้องนึกไม่ใช่ใจร้าย เวลาให้เนี่ยมันต้องคิดเสมอว่าเด็กเขาได้จริงไหม แล้วเขาก็มานั่งเร่ร่อนขอทานมันเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้